นี่คือสัญญาณกลับตัวหรือแค่หลอกให้ดีใจกล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิกยูแฮทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับมุกกาญจนพรกับรายการวางแผนเทรดทองเช้านี้ค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันพุธที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมุกและทีมงานยูแฮทุกท่านค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ อยากให้พี่ๆจำตัวเลขกันให้แม่นๆค่ะ ว่าตอนนี้ที่เราอัดอยู่เป็นเวลา 10:22 น.ค่ะ ทิศทางหรือราคาทองคำปัจจุบันนะคะต้องบอกว่าราคาทองคำเช้านี้นะก็มีลงไปแตะนะคะแนวรับกรอบสัปดาห์ที่บริเวณ 3998 นะคะจากนั้นดีดขึ้นแรงทันทีพุ่งขึ้นกว่า 84 เหรียญค่ะ เปิดแท่งรายวันเป็นแท่งเขียวสวยงามนะส่งสัญญาณว่าแรงซื้อกลับมาชัดและมีลุ้นต่อเนื่องระยะสั้นนะคะข่าวหรือปัจจัยที่ตลาดกำลังเผชิญอยู่นะคะจีนนะคะพยายามกลับมาซื้อถั่วเหลืองของสหรัฐค่ะ ขณะที่อินเดียเนี่ยพยายามเจรจาการค้านะเพื่อขอลดภาษีที่สหรัฐนะคะเรียกเก็บ 50% ค่ะ ลงให้เทียบเคียงกับประเทศทางการค้าอื่นๆเนาะซึ่งประเด็นหลังนี้นะใน part ของอินเดียนะคะก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยควรติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าหากสามารถลดภาษีได้มากนะคะก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลราคาทองคำทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้ในขณะนั้นๆค่ะกรอบการลงทุนหรือมุมมองการลงทุนของเช้าวันนี้นะคะต้องบอกว่ากรอบการลงทุนอยู่ที่ 3,850 ถึง 4,250 ค่ะ ส่วนแนวต้านสำหรับวันนี้นะคะอยู่ที่ 4,100 ถึง 4,110 ค่ะ ส่วนแนวรับนะคะอยู่ที่ 3,994 ถึง 4,010 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ Open Day นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,067.3 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะราคาทองคำก็วิ่งในกรอบ sideway กรอบดังกล่าวนี้นะคะซึ่งอยู่ตรงกลางเลยสำหรับนักลงทุนท่านใดนะคะที่อยากจะรับหรือช้อนซื้อนะคะก็รอมา test นะคะในตัวของแนวรับ 3994 ถึง 4010 นะคะถ้าหากหลุดแนวนี้ไปนะคะก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะคะก็หาโอกาสเด้ง sell นะคะ ส่วนนะคะในราคาทองคำนะคะถ้าใครอยากจะ short นะคะหรือทำการ sell สั้นๆนะคะต้องบอกว่าในกรอบ 4,100 ถึง 4,110 นะคะถ้าราคาไม่สามารถพาดผ่านได้นะคะตรงนี้สามารถ short สั้นๆเก็บ 500 1,000 1,500 ตาม UHAS บ้านเราได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือแผนเทรดทองคำของเช้าวันพุธแบบนี้นะคะ เน้นย้ำนักลงทุน TPSL ชัดเจนค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมุกกาญจนพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด